สำรวจระบบนิเวศลุ่มน้ำปากพนังกันบ้างนะคะ เป็นลุ่มน้ำสำคัญในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ณ เวลานี้อยู่ในภาวะวิกฤตจากปัญหาวัชพืชรวมถึงการระบายน้ำซึ่งส่งผลกับภาวะน้ำท่วมในรอบที่ผ่านมานะคะ ชาวบ้านเขาเสนอให้รัฐทบทวนในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้พื้นที่ระบบนิเวศนั้นสามารถฟื้นฟู และกลับมาสร้างเศรษฐกิจของคนสองฝั่งแม่น้ำได้อีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นประตูระบายน้ำขนาดเล็กในคลองไส้ไก่หลายจุดค่ะ แต่พบว่าตอนนี้อยู่ในสภาพที่ถูกทิ้งร้างไม่สามารถใช้การได้ เป็นอีกปัญหาในลุ่มน้ำปากพนัง ซึ่งนอกจากสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ของอำเภอนครศรีธรรมราชแล้ว นี่กลายเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงวิกฤตในระบบการบริหารจัดการน้ำการระบายน้ำนะคะ ซึ่งส่งผลกับนิเวศของลุ่มน้ำปากพนังทางพื้นที่เชียรใหญ่และอำเภอเฉลิมพระเกียรติด้วยเพราะว่ามีปัญหาการระบายน้ำจากสภาพวัชพืชซึ่งอยู่ในหลายลำคลอง จากภาพคุณผู้ชมเห็นได้ชัดเจนค่ะว่าวัชพืชเต็มลำคลองไปหมดขึ้นหนาแน่น ขณะเดียวกันสภาพประตูระบายน้ำขนาดเล็กในลำคลองไส้ไก่ก็ถูกทิ้งร้าง ไม่สามารถใช้การได้ เป็นอุปสรรคสำหรับการระบายน้ำด้วยทำให้เวลาที่น้ำท่วมขังก็ท่วมนานต่อเนื่องนับเดือน สิ่งที่ตามมาก็คือน้ำเน่าเสียคงค้างอยู่ในทุ่งในพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ
ชื่อยังไม่มาที่นะ
ชาวตำบลสายหมากอำเภอเชียรใหญ่เสนอต่อทางการนะคะว่าอยากจะให้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำโดยขอให้เร่งคืนสภาพน้ำการถ่ายเทของน้ำเค็มน้ำจืดและน้ำกร่อย
มันความกว้างของ
เนื่องจากกว่า 20 ปีที่ผ่านมามีข้อพิสูจน์ชัดเจนค่ะว่าสภาพนิเวศลำน้ำล่มสลายโดยเฉพาะการทำมาหากินในแม่น้ำปากพนัง จากเหนือประตูระบายน้ำขึ้นมาแต่เดิมก็เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของกุ้งหอยปูปลาสัตว์น้ำหากินได้ตามฤดูกาลแต่ว่าปัจจุบันค่ะทุกอย่างหายไปหมดเหลือแต่ซากวัชพืชซึ่งกลายเป็นปัญหาของระบบนิเวศ
เราจัดให้เป็นระบบนะคือหน้าแรงเราเปิดไอ้น้ำเค็มเข้ามาเปิดเครื่องเลยถึงปลาโอ้ยปูปลามันจะเข้ามานี่เลยตึงอุดมสมบูรณ์แล้วตึงเนี้ยพอ ค้นมานี่เรามันจัดได้ทางช่องระบบอะทางการที่ตึงกับเรื่องกำจัดผักตบชวากันครับ คือว่าคนมันปานนั้นแล้วมันที่บนนะถึงมันตั้งแต่แรกไม่มีเกื้อนนะจะอยู่กันได้อะ ใช่ไหมตึงเนี้ยต้องเอาธรรมชาติกำจัดธรรมชาติ
เช่นเดียวกับชาวลุ่มน้ำปากพนังและชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำค่ะยืนยันว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของภัยพิบัติปัญหาน้ำเน่าเสียเกี่ยวข้องกับแม่น้ำปากพนังที่เปลี่ยนแปลงไประบบนิเวศสภาพแวดล้อมล่มสลายจากสภาพแม่น้ำนะคะรวมถึงเศรษฐกิจของทั้งสองฝั่งแม่น้ำเนี่ยก็จบลงไปแล้วทำให้ตอนนี้สภาพน้ำกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มมีกลิ่นสัตว์น้ำสูญหายไปเรือประมงพื้นบ้านก็ต้องออกไปหากินนอกชายฝั่งทะเลออกไปไกลขึ้นเนื่องจากระบบนิเวศลุ่มน้ำปากพนังนั้นเปลี่ยนแปลงจนไม่สามารถทำกินได้อีกแล้วค่ะ